อ๋อ รู้เป็นยังไง อ๋อ คือพระสึกใหม่นี่
ฮัลโหล อยู่ว่าสิออกไปพอดีเขาบอกว่าฝังเลย ก็เลยฝังดูกัน เป็นหยัง
แต่อยู่ในคลิป
ไปโตเนี่ย
เหนื่อยใจแล้ว
ก็เพิ่นสิออกไปกับเพิ่นแล่นลัดเอาพอดีเนาะ แล้วล่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังทำ
4 ปี 3 ปี
พิธี
เกือบสิฮอด 4 ปีแล้วนี่
นะครับ เอาน้องมาฝังนะครับ
นี่แล้วน้อยใหญ่เนาะ
ตอนนี้ก็โรยปูนขาวเรียบร้อยนะครับ
หอม
เดี๋ยวไม่
อีก เอาหัวไปเว้นตก
เออ เอาหัวไปทางเว้นตกนี่แหละ คือคนเฮานี่แหละ เอาไปทางเว้นตก
นะครับ ตอนนี้กำลังเอาลงนะครับ
เอาดอกไม้แม่ใส่ให้นำแหน่เด้อ พ่อเล็ก เอาไปแม่
เรื่องการละที เอาไปทางพุ้น เอาหัวไปทางเว้นตกนี่ ยาวเลยไป
เวลาเดียวกันเลยเนาะ ซ้ำกัน เออ แนบไปพุ้น แนบไป แนบไปพุ้นอีก
ไปตรงกลาง ไปตรงกลาง
ถามซ้ำกัน
พอ พอ พอ
ไปนั่นแหละ เดี๋ยวหน้า ขารับได้นั่นแหละ
วางลงกันนะ
จัก บ่รู้ครับ ไม่อยากให้เห็นนะครับตอนนี้ เพราะว่าเอาหนองลงอยู่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งนิดนึงนะครับ หนองลงนะครับ
หมุนได้บ่นี่
หัวมันทางพี่เด้อ
หมุนให้หัวมันไปทางเว้นตก ทางรถเออ
ว่า แล้วหมุนไปทางไหน พี่บอก
เออ
เอาหัวกลับมาพี่เนาะ
ทางใด ทางใด นัดเอาไปทางนั้นเลย แต่ว่าหัวมันไปทางเว้นตก เออ เออ เอา เออได้
เอาผ่าไป
เออ
นะครับ
เอาดอกไม้บ่เอาดอกไม้บ่
ดอกไม้ด้วยครับ
แต่ปูนขาวเลยทุกแน่
นี่ครับหนองนะครับ
เอาพวงมาลัยโดดใส่มังกร
ฮะ
พวงมาลัยโดดใส่
พวงมาลัยเด้อ
ข้างบน
ไอ้เสื้อกีฬาเสื้อ
ไอ้โดดใส่อังกวาง
ว่าลาวบ้านไหน
กวางมันกวางเด้อโอ้ยกวางมัน
เอาโรยกวางเกินไหม
หรือฮะ
โรยกวาง
ยังดิ้นบ่
หินจ้าก้อนดิน
รถเรารถเราเราตบนี่ตบปักเอาเลยคุณนะ
ลบได้ป่ะ
ครับเลย แต่เปลียดเลยบ่ดาว่า เลียดล่ะเลียด ดาว่าดิ
เดี๋ยวเอา
นี่แหละครับเป็นพิธีฝังน้องนะครับ เดี๋ยวก็เสร็จสรรพพิธีนะครับ ขอบคุณนะครับที่เขามาร่วมรับชม ขอบคุณหลายๆนะครับ แล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับช่องพังน้องใหม่ด้วยนะครับ ที่สูญเสียช้างน้อยนะครับ ที่ เฝ้ารักเฝ้าทะนุถนอมมาตั้งยาวนานนะครับ เสียใจหลายๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวไป
ไว้บนไว้บน นะครับแขกมื้อนี้นะครับนี่ เสียใจด้วยนะกับช่องพังน้องใหม่ด้วยนะครับ โสระยาคุณโสระยาขอบคุณครับเสียใจหลายครับ ขวัญหทัย เสียใจด้วยขอบคุณครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามาเยี่ยมมารับชมนะครับเนาะ ร่วมส่งน้องไปด้วยกันนะครับน้องไปสวรรค์เรียบร้อย นะครับเกิดชาติหน้าขอให้เขาเกิดเป็นคนนะครับหรือ เกิดมาเป็น ไอ แม่ลูกกันอีกนะครับพ่อพี่น้อง น้องเป็นอะไรก็ต้อง ไอ้ย้อนเบิ่งคลิป ไอ้เก่าๆนะครับคลิปเมื่อวานนะครับเพราะว่าน้องออกมาบ่มีถุงน้ำคำมาด้วยนะครับออกมาแต่ตัวนะครับก็เลยเฮ็ดให้น้อง เสียนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับแขก ขอให้น้องสู่ภพภูมิที่ดีเป็นกำลังใจให้ควานกับ น้องใหม่นะครับแม้ว่าเสียใจแต่ยังน้องใหม่ดูแลตัวเองขอบคุณครับผมเสียใจอย่างสุดซึ้งขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ต่อไปก็เป็นการปลูกต้นกล้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ต้นกล้วยต้นอ้อยนะครับ สู้ๆครับควานเล็กขอบคุณหลายๆครับผม คนกับช้างแฟมิลี่ ไปลงซอยเขา เสียมอยู่ในรถ ได้อยู่มั้ง ขอให้น้องใหม่สู่สุคติขอบคุณครับคุณโฟ สู้ๆนะควานเล็กขอบคุณครับผมขอบคุณครับ นี่ครับเป็นพิธีนะครับ สุดท้ายของการส่งน้องนะครับ ไปเกิดเป็น ขอบคุณครับยายแดงไปเกิดเป็นคน ลาตานี แมนครับ
ไฟแช็กจุดธูปอะ
โอเคครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มีแค่นี้นะครับขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเยี่ยมมารับชมนี่ก็เป็นพิธีการฝังน้องนะครับขอให้น้องไปอยู่ภพภูมิที่ดีนะครับเกิดเป็นคนนะครับชาติหน้า นะครับขอบคุณหลายๆที่ร่วมส่งน้องไปด้วยกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเอ้ยยายเสียใจขอบคุณครับยายเสียใจกันทุกๆคนนะครับเขารอกันมานานนะก็เสียใจกันหลายๆนะครับ มีพวงมาลัยดอกม่วงดอกไม้นะครับต้นกล้วยปลูกให้ขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า ตอนนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผมขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย